สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกต้นอัญชันนะคะ ต้นอัญชันนะคะ เอ่อวันนี้คุณยายจะปลูกในกระถางนะคะในในลักษณะที่ว่าบ้านเราไม่มีที่ไม่มีที่ที่จะลงดินนะปลูกในกระถางนะคะเดี๋ยวคุณยายจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่นะคะ ต้นอัญชันนะคะ อันนี้ต้นอัญชัน อันนี้คุณยายอันนี้คุณยายปลูกเสร็จแล้วนะ อันนี้สาธิตให้ดูนะ อืมนะคะ นะคะ ปลูกในอันนี้กระถางต้องใหญ่หน่อยนะคะต้องกระถางต้องใหญ่ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็หา เอ่อไม้นะคะ หาไม้มาปักหลักนะคะ หาไม้มาปักหลัก เนี่ยค่ะ ปักหลักแบบนี้นะ ปักหลักแบบนี้นะ นี่นี่นะคะ เอ่อสามหลักนะสามหลักเห็นไหมคะ นะสาม นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ให้มันเป็นกอแบบนี้นะ อันนี้คุณยายปลูกจากเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดไว้แล้วมันโตแล้วนะ มันโตแล้วมันมีดอกด้วย อันนี้ อันนี้เออเป็นดอก เป็นดอกซ้อนนะ ดอกซ้อนมันจะสวยมากเลยนะคะ นะคะ ดอกซ้อนอันนี้จะสวยมากเลยนะคะ มันจะมีเอ่อสองแบบนะ แบบดอกเอ่อดอกไม่ซ้อนกับดอกซ้อน แต่สมัยก่อนมันจะมีดอกไม่ซ้อนนะ แต่ตอนนี้เหมือนกับคนเขาก็วิวัฒนาการมาเป็นเอ่อดอกซ้อนนะคะ ซึ่งเพิ่มความสวยงามนะคะ นะคะ แล้วดอกก็จะใหญ่ ดอกจะใหญ่กว่ากว่าเอ่อสมัยก่อนนะคะ เอออันนี้ก็ปลูกแล้วนะ อันนี้คุณยายก็ปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาสาธิตให้ดูนะคะ วิธีการปลูกนะคะ วิธีการปลูก นี่นะ อันอันนี้อีกกระถางหนึ่งกระถางนี้นะ กระถางนี้ นะคะ กระถางนี้ อันนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ลงนะคะ อันนี้คุณยายให้ดูเฉยๆว่า อันนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็หาไม้มา หาไม้มาใส่ไว้ก่อนนะ นี่ หาไม้มาใส่ไว้นะคะ นี่ นี่ค่ะ นะคะหาไม้มาใส่ไว้แบบนี้นะนี่ นะคะทำไว้แบบนี้เลยนะคะทำไว้แบบนี้นะคะ ไว้แบบนี้เลยนะคะ นะคะทำไว้แบบนี้เลยนะคะ นะคะทำไม้อย่างไว้อย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะอยู่ได้ก็เพราะเราต้องใส่ใส่ดินลงไปนะใส่ดินลงไปแต่ว่าอันนี้ปลูกก่อนนะ อันนี้คุณยายจะปลูกก่อน อันนี้เออเราทำทำต้นไว้นะทำทำตั้งแต่เม็ดไว้เนี่ยมันก็โตแล้วนะออกออกดอกแล้วด้วยนะเราก็ต้องมาหาที่ไปให้เขานะคะ หาที่ไปให้เขาโดยการเออปลูกลงกระถางใหญ่ๆนะ ประมาณการนะคะประมาณการ อืม นี่ค่ะ อันนี้ก็มีดอกแล้วนะอันนี้ก็มีดอกแล้วแต่คุณยายเก็บไปแล้ว นะคะนี่สูงนี่มีดอกแล้วนะคะเนี่ยมีดอกแล้ว นะคะ ต้นเขาจะขึ้นประมาณนี้นะประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะประมาณนี้นะ ก็ควรจะใส่สักเออสองต้นนะสองต้น สองต้นให้คุ้มค่ากระถางใหญ่นะ เอ่อพอเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอยู่กับเรานานมากนะคะเผลอๆเป็นสิบปีนะเป็นสิบปีแล้วก็คอยตกแต่งเขานะคะคอยตกแต่งเขา นี่ค่ะ นี่ค่ะรากเขาจะ เอ่อลูกแม่ นี่ เห็นไหมคะไปไกลๆนิดนึง อ่านี่ดูนะนี่นะคะรากเขานะ รากเขาจะเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็จะอยู่กับเราประมาณสิบปีเลยนะคะเนี่ยต้นนี้สิบปีเลยนะคะ แต่เอ่อที่คุณยายปลูกไว้คุณยายปลูกไว้เอ่ออันอันเก่าอะลงดินไว้นะคะลงดินไว้ก็จะประมาณเจ็ดแปดปีแล้วค่ะอันนี้เป็นเป็นลูกเขานะคะคุณยายคุณยายเอาเม็ดเมล็ดจากต้นเขามาเพาะนะคะมาเพาะเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คุณยายมีเมล็ดเยอะนะคะเก็บเมล็ดไว้นะคะเก็บเมล็ดไว้ เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีดินนะคะมีดินใส่ลงไปเขาก็จะช่วยค้ำ ค้ำไม้ไม้ค้ำไว้นะคะเดี๋ยวคุณยายจะใส่ดินลงไปก่อนนะใส่ดินลงไปก่อน ใส่ดินลงไปนะคะให้เยอะ ดินที่ใช้ปลูกนี่ก็เป็นดินร่วนนิดนึงนะคะเป็นดินเป็นดินร่วนนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเขามันมันจะเป็นเออรากฝอยรากฝอยมากเลยนะคะดินที่จะใช้ก็น่าจะเป็นดินร่วนนิดนึงนะคะ ดินที่ใช้นี่เป็นดินก้ามปูดีที่สุดเลย ดินก้ามปูหรือดินขุยไผ่นะคะ จะทำให้เขางามนะพอเขางามเสร็จแล้วเขาจะออกดอกทั้งปีเลยนะคะ ให้ดอกนะคะให้ดอกทั้งปี ให้ดอกทั้งปีเลยอยู่กับเราเป็นอยู่กับเราเป็นสิบปี นะคะปลูกไว้เลยนะคะ ก็ประโยชน์นะคะประโยชน์ของเขาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะประโยชน์ของดอกอัญชันนะ ตั้งแต่หัวจดเท้านะอืมเขาก็มีประโยชน์มากมายนะซึ่ง มันก็มีความรู้อยู่ใน YouTube นะคะก็ทุกคนก็ศึกษาได้นะคะจาก YouTube นะ อืม มีประโยชน์นะคะ ประโยชน์เยอะแยะมากมาย นะคะ อันนี้คุณยายมา สาธิตให้ดูวิธีการปลูกนะคะ วิธีการปลูกโดยที่ว่าเออเราเราไม่มีไม่มีพื้นดินปลูกนะ เราปลูกในใส่กระถางนะคะ ใส่กระถาง โอเคนะคะ นี่ใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ ต้องยกให้ดูมั้งนะ นี่นะคะปลูกใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ แอนนี่แอนนะคะ มีไม้มีไม้ไม้หลักนะ มีไม้ปักนะคะ เพื่อที่จะให้เออเขาเดินนะคะ ให้เขาเดิน โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูนะคะ ให้ดู อ่า นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ อ่านอ่านนี่นี่นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่คุณยายปักหลักไว้นะคะ เนี่ยเขาก็จะ ไม้สูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะ เพราะว่าเขาจะได้ เอ่อโต เลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ต้นที่คุณยายปลูกให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปักไม้ไว้นะคะ ปักไม้ นะคะ ดินใส่ไปเลย ดินใส่ไปเยอะๆได้เลยนะคะ เป็นดินขุยไผ่หรือว่าดิน เอ่อเป็นดินก้ามปูก็ได้นะคะ ให้ดินร่วนนิดนึงนะคะ ดินร่วนนิดนึงนี่นะคะ อันนะคะ อันนี้คุณยายให้ดูเฉยๆนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ วันนี้คุณยายก็จะมามาสาธิตวิธีการปลูกต้นอัญชันนะ วิธีปลูกต้นอัญชัน เดี๋ยวให้เห็นยาย อืมคุณยายก็มาสาธิตวิธีปลูกต้นอัญชัน ในลักษณะที่ว่าเราไม่ลงดิน เราไม่ลงดินนะ ถ้าเราไม่มีดิน ก็หากระถางใหญ่ ๆ มาแล้วก็ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้นะคะ ปลูกง่าย ๆเลยนะคะ นะคะ รักษาเขานะคะ แล้วก็คอยตกแต่งกิ่งเขานะคะ เขาจะได้เอ่อไม่ไม่สูงเกินไป แล้วก็ออกดอกทั้งปีเลยนะคะ ออกดอกทั้งปี ประโยชน์เขาก็คือสารพัดนะคะ ตั้งแต่ศีรษะนะคะจดเท้าเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คุณยายก็สาธิตแค่นี้พอแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย